อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนรอคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพามก่อนทำ อย่าลำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขาดเขาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจะลืมหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน และอย่าลืมตนเมื่อมั่งมี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉันหรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะ วันนี้หลังจากเข้ามา2วันนะฮะวันแรกก็มาพ่นซิงค์ พวกซิงค์พวกแมงกานีสแคลเซียมแล้วก็พวกจุลธาตุต่างๆนะฮะแล้วก็ น้ำตาลนะฮะแล้วก็พ่นจุลินทรีย์ที่ดินช่วงเช้ามืดนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย633สวนผมก็จะใส่อยู่2สูตรนะ633แล้วก็สูตร16 16 16สูตรเสมอนะฮะ จะเน้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะฮะ ก็ ปกติ ต้นโตปกติจะประมาณนี้นะฮะ แปลงนี้นี่มีโตเกินอายุไปประมาณ50ต้นนะฮะ50ต้นนี่ทรงสวยเลยแล้วก็โตอย่างงามเลยนะซึ่ง ทำทั้งสวนคงไม่ได้นะฮะมันมีฟุกได้50กว่าต้นแล้วก็ มีโทรมๆประมาณ 17-18 ต้นนะฮะ โทรมๆก็คือสาเหตุหลักก็มดคันไฟเลยครับวันนี้ก็ช่วงหว่านปุ๋ยพ่นจุลินทรีย์ในดินก็ ใส่ ฟูริดานนะฮะฟูริดานต้องกันเนี่ยฮะ เรามดคันไฟเข้าก็จะ ประมาณนี้เลยยอดแห้งก็เลยแห้งอาการเหมือนเชื้อราเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถอนรากไม่คุยโคนขึ้นต้นที่ตายอะครับผมมาถอนขึ้นถอนต้นขึ้นปรากฏว่าข้างล่างเป็นรังมดคันไฟทั้งนั้นเลยแล้วก็เจอ รถไถวันนั้นรถไถมาไถท่อแล้วก็ยังไม่ได้ซ่อม วันนี้ก็เลยซ่อมท่อไปด้วยนะครับ ปกติต้นจะโตประมาณ นี้ นะฮะ ประมาณนี้ถือว่ายังไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงกับงามมากนะครับ จริงๆทุเรียนถ้างามมากไปก็ไม่ดีนะฮะถ้าใบงามมากไปก็ไม่ดีมันเหมือนก็ อวบไปอะครับพออวบไปพวกเชื้อราพวกแมลงเขาชอบนะ แต่ถ้าทำได้ก็อยากให้มันโตแหละครับอยากให้มันงาม เนี่ยจะมี เข้ามา ทำอะไรได้อีกเยอะนะเพราะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ละ ก็รดน้ำนะอันนี้ต้นซ้ายมือนี่ผมเสริมรากนะ เสริมรากแบบเสริมรากแล้วโดนมดคันไฟเข้าไปยอดแห้งเลย ผมมีเสริมรากอยู่หลายต้นเหมือนกัน เสริมรากก็คือเม็ดทุเรียนเบญจพรรณแหละครับ เอามาหยอดแล้วก็ทาบเอานะพอมันขึ้นมาแล้วก็เอาไปทาบ ซื้อมา แต่นี่ผมไม่ได้ทำเองนะผมซื้อมาตรงประจันตคาม นะครับ ซื้อมาประจันตคามมาปลูก 3-4 ต้น นี่ฮะต้องรอดูผลงานอีก น่าจะอีกประมาณ3 รอบ 3 รอบ 3 รอบไป เพราะว่า7 วันพ่นทีหนึ่ง พวกซิงค์นะฮะพวกซิงค์7 วันพ่นทีหนึ่งซิงค์ แมงกานีสแล้วก็แคลเซียม ต้นที่ว่าขาดแมงกานีสกับสังกะสีเยอะนี่ผมก็ใช้วิธีแบบว่า เขาให้20สมมติให้20 กรัม นะฮะผมก็ใส่ไป40 กรัมเลย นะครับ ต้นที่มันโทรมๆนะแล้วก็ ตอนถอนหญ้าใส่ปุ๋ยผมลองเอามือเอานิ้วกดดู ปรากฏว่าต้นที่มีลักษณะแบบแกนๆอ่ะ ปรากฏลงไปเนี่ยดินก็จะยุบลงไปเลยฮะ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าดินเดิมที่มาจากถุง เขาใส่พวก กาบมะพร้าวมั่งพวก เศษใบไม้อะไรมั่งฮะมาในถุงพอเรามาลงนี่ปั๊บเนี่ย มันย่อยสลายหมดละข้างล่างมันเลยเป็นโพรงและเป็นที่มาที่ไปว่า หน้าฝนพอน้ำด้านล่างนี่เขาเจิง ก็เจิงปั๊บมดเขาก็ขึ้นนะฮะ มดคันไฟเขาขึ้นไปบนโคกเพราะบนโคกผมทำเป็นโคกยกสูง พอขึ้นไปเสร็จปั๊บก็ไปเจอโคนที่เป็นโพรง นะโคนทุเรียนที่เป็นโพรงเป็นแบบยุ่ยๆเป็น ซากพืชที่มัน ย่อยสลายไปแล้วนะเขาก็เลยเข้าไปอาศัยทำรังนะครับ ก็เลยใช้ปุริดานหวาน ตอนนี้ก็เปิดน้ำล็อกละประมาณสัก10 นาทีนะกันฝนตกเพราะเมื่อคืนฝนตกใหญ่มาก นะเปิดประมาณล็อกละ10 นาทีเพื่อให้ปุ๋ย ละลายซึมลงไป ซึมไปบางส่วนนะครับแล้วก็เหลือก็ รอฝนถ้าฝนไม่ตกก็รอบหน้า ตอนนี้นี่ผมรดน้ำ วันเว้น2 วันนะครับรดน้ำวันเว้น2 วัน เปิดประมาณ ล็อกละ30 นาทีนะถ้าเปิดปกติแต่วันนี้จะเปิดแค่ล็อกละ10 นาทีเพื่อให้ปุ๋ยเขา ละลายเป็นบางส่วนไปก่อนนะครับ คู่นี้ผมเสริมราก จริงๆเสริมรากเนี่ยมันจะต้องงามกว่าเขา โดนมดคันไฟเข้าแหละครับโดยไม่งาม แต่ก็เริ่มแตกแล้วครับตอนนี้แตกใบใหม่แล้ว นี่ครับ แตกใบใหม่มดคันไฟเข้า เสริมรากหมดเลยนะฮะสองต้นนี้ ต้นนี้ที่ตรงทางน้ำเดินเวลาฝนตกแล้วน้ำมันไหลมา ผมก็เอาแมคโครมาตอนมาถม ฝังร่องน้ำฝังท่อคอนกรีต ด้านหน้าบ้านนะก็ให้แมคโครเขาขุดเปลี่ยนทิศทางน้ำ ไม่ให้มาพุ่งใส่โคกทุเรียนผมนะฮะ สองต้นนี้ก็จะ ใบเขียวดี ก็ถ้าต้นซ้ายก็ใบเขาไม่ สมบูรณ์นะต้นซ้ายถือว่าสมบูรณ์เลย แต่ต้นขวานั่นใบเขียวก็จริงแต่ว่าถ้าเราซูมไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าใบเขาจะมีจุดเหลืองๆอยู่ เนี่ยฮะ พวกสังกะสีแมงกานิส วันนี้ช่างเหลือติดประตูอย่างเดียวครับก็จะได้ห้องนอนละแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมายาแนวกระเบื้อง ช่างเขาปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วอาทิตย์หน้ามาเนี่ยอย่างต้นนี้ฮะต้นซ้ายมือผมเนี่ยซ้ายมือกล้องเนี่ยเนาะ ถ้าเราเอานิ้วกดลงไปฮะเขาจะเป็นยุบลงไปเลย ผมก็ใช้นิ้วกดแล้วก็ใช้ดินมา ถม นะใช้ดินมา ถมลงไปใหม่ถมทับลงไปนะ ต้นนี้ก็งามดีอันนี้ถือว่างามเกินนะลำต้นใหญ่ด้วยครับ ต้นขวามือนี่ถือว่าโตเกินอายุนะ จริงขนาดนี้มันต้องสักทุเรียนสักปีหนึ่งนะ ปีกว่า คู่นู้นก็โตครับ คู่นี้ก็โตเกินอายุลำต้นเขาจะใหญ่ ลำต้นนี่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางถ้าดูเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ1 นิ้วแล้วนะครับ ประมาณ1 นิ้วแล้ว มีประมาณ50ต้นนะครับทั้งหมด240ต้น ตายไป6ต้น เดี๋ยวพอเรามาซื้อปลูก เราก็ซื้อทุเรียนที่อายุ ผมรอให้ครบปีก่อนนะฮะ รอครบปีผมจะซื้อทุเรียนสักปีครึ่งถึง2 ปีมาปลูกนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอาปีครึ่งถึง2 ปีเพราะว่า ทุเรียนที่เราปลูกลงดินไปแล้วเนี่ยกำลังเขาจะดีกว่า แต่ทุเรียนที่อายุเยอะๆแล้วเรามาถึงแม้เราจะตัดรากขดลงหลุมปลูกแล้วก็ตาม ฝ่าเขาจะมาตั้งหลักได้เนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทยอยซื้อเอานะครับเราก็ซื้อต้นหนึ่งแพงหน่อยทุกอายุเขาเยอะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝาก คลิปวิดีโอในช่อง YouTube อีกหนึ่งคลิปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ